เมฆกลางเวหา ซบกายากลางสมุทรสุดวิสัย หรือซ่อนตัวในป่าเขารำเนาไพร จะหนีตายให้พ้นนั่นไม่มี กับขอกราบนมัสการพระอธิการอัศดาวุฒิโชติโก เจ้าวาดวัดวัดกำป่า และเรียนท่านกำนันเสน่ห์บุญพึ่งกำนันตำบลเจดีย์หลวงท่านนายก แจ็ค ที่ส่งนายกเทศบาลตำบลเจดีย์หลวง และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ร่างที่ไร้วิญญาณที่ตั้งอยู่บนเมรุแห่งนี้ เพื่อรอรับพิธีฌาปนกิจตามกำหนดการเป็นร่างของท่านสุภาพบุรุษในฐานะเป็นบุพการีชนของบุตรธิดาครอบครัวบุญของ เป็นบุคคลผู้สร้างคุณงามความดีมาเป็นระยะยาวนานเป็นบุคคลที่เปี่ยมล้นด้วยน้ำจิตน้ำใจเอื้ออารีต่อญาติพี่น้องทุกๆคนมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นที่ประจักษ์เป็นบุคคลที่มีจิตอาสาช่วยเหลือชุมชนและผู้อื่นถึงเมื่อ นามของท่านคือ ป้ออุ้ยหลวย ป้อน้อยหลวยบุญของครับ ชีวประวัติของท่าน ควรแก่การระลึกคิดถึงท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบหก ฉากชีวิตของพ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของก็ได้ปิดฉากชีวิตลงเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา ด้วยอาการอันสงบสิริอายุ แปดสิบสี่ ปี ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพ พ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของในวันนี้เป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงวาระสุดท้ายกับผมร้อยตำรวจเอกทัศนัยจันเต็ม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องเป็นหลานของท่านผู้วายชนนะครับจะขอนำชีวประวัติและกล่าวคำไว้อาลัยของผู้วายชนมาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเพื่อให้ทราบและพอเป็นสังเกตดังนี้ ชีวประวัติด้านครอบครัว พ่อ น้อยหลวยบุญของเป็นบุตรของพ่ออุ้ยนานอิน บุญของแม่อุ้ยปันบุญของท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ หก บ้านร้องมอหง ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวย ซึ่งมีพี่น้องร่วมสายโลหิต ด้วยกันสามคนคือ หนึ่ง แม่อุ้ย แม่อุ้ยแสงคำเครือมายังมีชีวิตอยู่ สองนางแม่อุ้ยแสงดวงบุตรนำใจยังมีชีวิตอยู่ สามพ่อน้อยหลวยบุญของผู้วายชน และพ่อท่านได้พ่อน้อยหลวยบุญของได้สมรสกับ นางคำบุญของซึ่งมีบุตรร่วมกันหกคน สำหรับบุตรของพ่ออุ้ยน้อยหลวยก็มีหก คนนะครับประกอบไปด้วยนางบัวเงินเป่งบุญ สองนางสุนาอรัญยิกสามนายณรงค์บุญของ สี่นางจันอน จันปันห้านายสังวานบุญของหกนายพนกรบุญของด้านชีวประวัติด้านการทำงานพ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านสันกังป่า และ ท่าน ได้เข้าบวช ในบวรพุทธศาสนา บวชเป็นสามเณรที่วัด สันกังป่าของเพศบรรพชิตเป็นสามเณรเจ็ดพรรษาหลังจากนั้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบแปด ท่านก็ได้เข้าทำงานปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านร้องหมอหง ตามประวัติและการทำงานของพ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูง มีอัธยาศัยอบอ้อมอารีรักหมู่คณะรักพี่รักน้องและเป็นผู้ให้ความเคารพนับถือต่อชาวบ้านซึ่งเป็นผู้นำด้านภูมิปัญญาของท้องถิ่นในและด้านพระพุทธศาสนาและด้านทางศาสนพิธีในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวอย่างดียิ่งเป็นคู่ชีวิตที่ดีของแม่คำบุญของให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลาทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและเป็นครอบครัวที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่งในด้านอัธยาศัย ของพ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของเป็นที่เป็นคนที่ร่าเริง สนุกสนานมองโลกในแง่ดีตลอดมาด้านสาเหตุการเสียชีวิต พ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของได้เริ่ม ป่วยด้วยอาการถุงลมโป่งพองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์และโรงพยาบาลแม่แม่สวย และครั้งสุดท้าย ท่านได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแม่สรวยด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที สิริอายุได้ แปดสิบสี่ ปี การจากไปของพ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่ภรรยาบุตรธิดาหลานและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง ด้านผู้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กันที่ใดมีเกิดที่นั่นย่อมมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิด ความเจ็บ ความแก่เข้ามาเบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงการกำหนดแล้วก็ย่อมจะต้องแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงได้สอนให้พุทธศาสนิกชนพึงประกอบไปด้วย ในการทำคุณงามความดีเป็นนิจเพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงให้ใน โลกเบื้องหน้าในสุคติสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ผลบุญกุศลทั้งหลาย ที่ญาติพี่น้องลูกหลานและผู้ ของผู้วายชนตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลาย ได้ร่วมบำเพ็ญ ให้จงเป็นพระปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของพ่ออุ้ยน้อยหลวยบุญของ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในสุคติสถานโลกสวรรค์ณสัมปรายภพ โอ้ชีวิตอนิจจังดังคำสอน จะม้วยมอนวันไหนไม่รู้แน่ ทุกชีวิตของท่านรวนผันแปร อาลัยแท้พ่อน้อยหลวยนั้นพลันจากไป พ่อได้ฝากคุณความดีที่พ่อสร้าง เป็นหนทางเนืองหนุนบุญยิ่งใหญ่ พ่อได้บวชและทำบุญมามากมาย น้อมถวายไทยทานสร้างความดี งานสังคมพ่อเข้าร่วมไม่เคยขาด ทั้งงานญาติมิตรใกล้ไกลไปทุกที่ วันสุดท้ายเราร่วมส่งดวงชีวี ขอพ่อนี้ไปสู่สวงสวรรค์วิมานนั้นด้วยเทอญ ครับ ขอบคุณครับ